ทหารรับจ้างมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาในประเทศไทยตั้งแต่ 2310 แล้วครับ ไม่ใช่เรื่องใหม่ ไม่ใช่เรื่องแปลกที่กัมพูชา อาจจะมีทหารรับจ้างจากรัสเซียมา ก็กองกำลังวากเนอร์ที่กลุ่มแตกย่อยไปนั่นแหละครับ กองกำลังวากเนอร์คือกลุ่มทหารรับจ้างที่ขึ้นชื่อเรื่องการก่อการร้ายของรัสเซีย ต่อมาผู้นำกลุ่มเครื่องบินตกตายถูกต้องครับ เครื่องบินตกแบบไม่ทราบสาเหตุ หลังจากนั้นกลุ่มก็ย้ายจากอิสระไปสังกัดกับกระทรวงกลาโหมของรัสเซีย จนกระทั่งมีภาพกองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนมีบางคนหน้าตาคล้ายๆกับฝรั่งรัสเซีย คนเลยตั้งคำถามว่า กัมพูชาจ้างทหารรับจ้างรัสเซียมาทำภารกิจหรือเปล่า ทีนี้หลังจากปรากฏว่ามีคนพูดถึงกองกำลังทหารรับจ้างเยอะ คนก็เลยอยากรู้ว่าแล้วในประวัติศาสตร์เอเชียเนี่ยของเราเนี่ยเคยมีทหารรับจ้างไหม ก็ปรากฏว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่ไม่ได้ล่มสลายเพราะความอ่อนแอแต่ถูกห้อมล้อมเผาและลบชื่อออกจากแผนที่ เมื่อสงครามที่ทำให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้สะเทือนในศตวรรษที่ 18 พม่าได้บุกกรุงศรีและเราก็แพ้ในปี 2310 แต่คุณรู้ไหมว่าในปี 2310 นะ ในกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเรามีนักรบจากลูซอนประเทศฟิลิปปินส์เข้ารบเคียงข้างอยุธยา ชาวกาปันปางางกันกะตากาล็อกก็คือคนฟิลิปปินส์เนี่ยมาช่วยกองทัพไทยเนี่ยรบแต่สุดท้ายก็แพ้อยู่ดีนะครับ เพราะงั้นเราจะต้องมาดูกันว่าในประวัติศาสตร์การทำสงครามในเอเชียของประเทศเราเป็นมาอย่างไร แต่ถ้าเราไล่ดูเหตุการณ์จริงๆนะ จุดเริ่มต้นมันมาจากสงครามโลกครั้งที่2สงครามโลกครั้งที่2ที่เป็นสงครามระหว่างชาติมหาอำนาจ ค่ายคอมมิวนิสต์ของทางสหภาพโซเวียต และค่ายประชาธิปไตยของสหรัฐอเมริกา จนกระทั่งนำมาสู่ความปั่นป่วนในภูมิภาคไทย พม่า ลาว เวียดนาม กัมพูชา สหรัฐเข้ามาแทรกแซงการบุกรุกเข้าไปที่เวียดนาม เอาอาวุธเอาอะไรมาโจมตีเวียดนาม โดยใช้ฐานเครื่องบินที่อู่ตะเภาที่คนเวียดนามเนี่ยเคยโจมตีคนไทยว่าปล่อยให้สหรัฐมาตั้งสนามบินเพื่อเอาเครื่องบินไปทิ้งระเบิด ใส่เวียดนาม พอหลังจากสหรัฐแพ้สงครามเวียดนาม สหรัฐก็ทิ้งรถถังทิ้งอาวุธไว้ที่เวียดนามเยอะ เวียดนามก็ใช้อาวุธตัวนั้นนี่แหละครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีการเปลี่ยนผ่านอำนาจของประเทศไทย เวียดนามก็เคยจะมายึดเมืองไทยเหมือนกัน มีช่วงหนึ่งคุณไปดูประวัติศาสตร์ดีๆ แต่อาวุธที่ทำให้จะมายึดเมืองไทยได้ในสมัยนั้น คืออาวุธของสหรัฐ และปัจจุบัน สหรัฐเนี่ยได้มีการซื้อขายอาวุธผ่านหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้กับกองทัพไทยเนี่ยเยอะที่สุดในประเทศเพื่อนบ้าน เพราะงั้นอาวุธของไทยตอนนี้ถึงล้ำสมัย ถ้าไม่มีอาวุธจากจีนปรากฏออกมาหลังจากนี้นะ อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ได้เรียกร้องให้เกิดสงคราม แต่เรียกร้องให้เกิดการเจรจาการพูดคุยที่สามารถหาข้อยุติได้ แต่ก็ต้องไม่ใช่การยกดินแดนให้กับ อีกประเทศหนึ่งโดยไม่มีเหตุผลครับ